เฮ้ย เอ เราสวัสดีค่ะ วันนี้เรามา ร้านร้าน ร้านเออเออใครบีบแต่รถเนี่ย <laughs> อ่าทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาร้านสัตว์เลี้ยงกันนะ อยากจะมาซื้อสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักสักตัวนะคะ เอ๊ะ อะไรหรอ ยินดีต้อนรับสู่ร้านขายสัตว์เลี้ยง ฮะ ทำไมหน้าตาแบบนั้นล่ะ ดูเหมือนว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีแล้วซะแล้วล่ะพวก เอ๊ะ มีอะไรเหรอนาย เอ่ม ผู้จัดการเขาบ้าไปแล้วเพราะเราต้องหนีออกไปจากที่นี่ อ้าว งั้นเหรอ เฮ้ย มีขวดน้ำเฮ้ย อะไรอะเอื้อ ตาย หืม ตายซะงั้น ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า เราต้อง เอื้อ ทำไมอะ ไม่รอดเหรอ เราต้องค่อยๆเหยียบไม่ให้โดนนะคะ ดูเหมือนว่าเราจะต้องแบบ เอื้อ ทำไมโดนอะ อ๋อ อย่าบอกนะว่ากระดูกพวกนี้มันจะเป็นอันตรายอะ จริงด้วยอะ กระดูกพวกนี้มันเป็นอันตรายเหรอ อย่าบอกนะว่าเป็นอาหารหมาพิษ นี่ไง รอดแล้ว มา ทีนี้ เจอหวีที่หวีขนแล้วก็อาหารหมาที่เป็นรูปกระดูก แล้วก็เจอเป็นแบบ น้ำดื่มของน้องหมาเนาะ แล้วก็เจอเป็นโครงกระดูกกับลูกบอล ปิ๊บปิ๊บ ขอบีบอีกดิ ปิ๊บปิ๊บ โอ้ เสียงน่ารักอะ เอิมว่าแต่ เฮ้ย เออตาย นี่สเปรย์อะไรงั้นหรอ สเปรย์พ่นพ่นสีน้องน้องหมาอะไรอย่างเงี้ย งั้นเหรอ เอิม ให้เราหนีออกไปยังไงอะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง รอดแล้ว รอดแล้ว ดูเหมือนว่าเป็นเขากดซะด้วยสิ แบบนี้ก็จะหลงทางเอานะเนี่ย เอา จะรอดไหมล่ะนั่น เอ๊ะ อะไรเนี่ยเอ้ย รอด เอ่ม นี่ขดอีกแล้ว เออเออลืมไปเลยว่าโดนน้ำสีเขียวไม่ได้ เอ๊ะนี่มันเมือก เมือกอะไรกันเนี่ย เออ ปึ๊บ เฮ้ย ลูกบอลเด้งดึงนี่ เฮ้ย เอื้อ ห้ามโดนน้ำซะด้วย ดูเหมือน เราโดนอะไรเนี่ย หรือว่าโดนลูกบอล หรือว่าเขาห้ามเหยียบน้ำอ๋อสงสัยเมื่อกี้เราจะโดนลูกบอลนะทุกคน เราโดนลูกบอลอีกแล้วอะลูกบอลอันตรายอะ บอลให้ลูกบอลไปก่อนนะทุกคนเอื้อ ทำไมอะเอาเป็นอะไรอะ อ๋อ แบบนี้เราก็ให้แบบไปกันทีเดียวเลยใช่ปะเอ้ยได้ได้ได้ ไปถึงแล้ว ทีนี้ยังไงต่อเนี่ยกระโดดขึ้นชั้นอ๋อ มีน้ำม่วงอีกแล้วอะน้ำอะไรก็ไม่รู้อะ เหมือนจะเป็นน้ำยาซักผ้าหรือเปล่า ไม่รู้อะไม่น่าใช่นะ มันต้องเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวนะ ทำไมอะ อืม เอ้ย มานี่เธอมาเร็วมาด้วยกัน นี่เราต้องอ๊ะ ฉันตกเอ้ย หืมตกเจ็บมากอะ สูงซะด้วยอะ ดูเหมือนว่า จะเมื่อก่อนเราเป็น นักปีนไต่ และกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเลยนะ เอาล่ะ ค่อยๆปีนสายไฟไปอึ๊บ รอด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 แล้วก็แบบนี้เอื้อ ทำไมตายได้ล่ะดูเหมือนว่าต้องมีความระแวกระวังนะทุกคน ไม่งั้นก็อาจจะไม่รอด <laughs> ไฟรั่วแน่ๆเลยอะสายไฟอันเนี้ย ไม่น่าเลยนะไฟรั่วยังจะเอามาติดตั้งอีก ไฟรั่ว ทุกคน ตรงนี้มันไฟรั่วนะคะ แล้วก็เลย แบบเป็นอันตรายเนาะ ห้องอะไรเนี่ยไปไม่ได้ซะด้วย ที่หวีขน เฮ้ย เฮ้ยนี่ร้านสัตว์เลี้ยงหรืออะไรเนี่ย เฮ้ย มีหมารอกินเราอยู่ข้างหน้ามีขนด้วยอะ มันไม่ได้หวีขนเลยเหรอเนี่ยหรือไม่ได้ตัดขนเลยอะดูดิมีกรรไกรด้วยอะ เอิมมีที่พ่นขนจะกินแล้วนะ เฮ้ยต้องลงไปเหรอมันเป็นทางเดียวนี่นะฉันยอมเอื้อ ลงไปซะแล้วอะ เฮ้ยอะไรเนี่ยหัวใจมันเหรอ แล้วก็มีพวกกระดูกกระดูกของ หมานะ เฮ้ย ดูดิ มีกระดูกแบบ กระดูกดูแข็งแรงมาก เอ้ยเดี๋ยว อย่าขยับเคลื่อน เคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงบ้างมากนะ ฉันกลัวแล้วเนี่ย เอิม อันนี้เหรอ เฮ้ย เพื่อนดูยังไงอะ ทำไมเพื่อนรอด เดี๋ยว เพื่อนดูอยู่เหรอ เฮ้ย เพื่อนรอดอะ เอิม เราจะต้องหนีออกไปจากตัวหมาป่าตัวนี้ให้ได้นะ เรายังไม่อยากโดนกินยังไม่อยากจบชีวิตอะ เพราะว่าอุตส่าห์ร่วงลงมายังไม่ตาย เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้ตัวเองรอดแล้วนะ อุตส่าห์มีโอกาสรอดตายออกมา อื้ออื้ออิวเออไส้กรอกดำอ่ะเพื่อนระวัง ระวังไส้กรอกดำเออเออ ตายอ่ะ เพื่อนอย่าบอกนะมันคือไส้กรอกดำ น่าจะใช่นะ เอิม แต่ไส้กรอกดำคืออะไรเหรอ เดี๋ยวเธอก็รู้เองแหละ เอ้ย เอ้ย คืออะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าเราจะ อ้าว อ้าว เมื่อกี้ยังโดนกินอยู่เลยมาโผล่นี่ได้ไงเนี่ย เอิมเขาบอกว่า ห้ามแตะโดนกระดูกพวกนี้ เพราะว่าที่นี่มันแบบที่นี่มันรกมากอะ แล้วเราก็แบบห้ามแตะโดนเพราะว่ามันเป็นพิษหรือเปล่า ประตูน่าจะล็อกอีกแล้วสินะ เฮ้ย เอ้ย ท่ออีกแล้วเหรอไม่ชอบอ่ะ โอ๊ย มันจะเข้าท่ออะไรนักหนากันเนี่ย หึช่องระบายอากาศใช่ปะเอ้ย เอ้ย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  เอ้ย ฮึบ ที่ตัดขน เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย อย่าโดนน้ำยา อย่าโดนแปรง ห้ามโดนอะไรทั้งสิ้น มันมีพิษด้วย เข้าตู้เอ้ยวาไปไหนไม่รู้อะเอา ฮะ เดี๋ยว ฮะ เฮ้ย เฮ้ย speedrun โอ้ speedrun เจอมาหลายรอบแล้วด่าน speedrun เฮ้ย ถนนมันแตกใน speedrun โอ้ อะไรกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย รอดแล้วเย้วู้ฮู้ เฮ้ยรอดแล้วทุกคน จากร้านสัตว์เลี้ยงทำไมมาที่ไหนเนี่ย ก็มีแต่เรื่องร้ายๆเนาะ เอิม อ้าว งั้นก็สำหรับคลิปนี้ได้ทุกคนชอบก็อย่าลืม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้ววันนี้ เจอกัน bye bye จุ๊บๆนะคะ bye bye ค่ะ แล้วรอดแล้วทำไมหน้า อ้าวนายนายรอดแล้วนี่ทำไมนายยังหน้าเบ๋ออยู่เลยล่ะ <laughs> อ่ะ มาเต้นกันดีกว่า อย่าลืมกดติดตามช่อง Jingjai Channel ด้วยนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ ขอหนีออกจากร้านสัตว์เลี้ยงนี้ก่อนปะ ใช้ใช้แพดกันเนี่ยปะหนีปะหนีไปกันน่ะปะ ไปกันดีกว่าบ๊ายบายไม่เอาแล้วร้านสัตว์เลี้ยงไม่เอาแล้วตอนแรกว่าจะมาซื้อหมาน่ารักน่ารักสักตัวไม่ได้แล้วแหละ